ต่อไปขอเชิญคุณเกียรติคุณต้นยางครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมเกียรติคุณต้นยางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอบางบัวทองอำเภอไทรน้อยพรรคประชาชน จังหวัดนนทบุรีหลายคนคิดว่าไม่มีนาเป็นที่พักที่อยู่อาศัย ไม่จริงนะครับ ฟังผมและท่านจะรู้ จังหวัดนนทบุรีมีเนื้อที่ทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ไร่ เป็นเนื้อที่ทำนาทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดพัน เก้าร้อยสิบสอง ไร่ นั่นหมายความว่ามากกว่าหนึ่งในสี่เป็นการทำนาแล้วนะครับ จังหวัดนนทบุรีไม่ใช่เป็นแค่ที่พักอาศัยไม่ใช่แค่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียม มากกว่าหนึ่งในสี่เป็นการทำนา พื้นที่ในการทำนามีอยู่ทุกอำเภอ ขอสไลด์แผ่นที่สองด้วยนะครับ จังหวัดนนทบุรีมีหกอำเภอ อำเภอเมืองนะครับที่มีความเจริญสูงสุดมีห้างสรรพสินค้าอยู่ทุกห้าง ยังมีเกษตรกรรมยี่สิบห้าไร่ อำเภอบางกรวยที่ติดกับกรุงเทพมหานครมีเจ็ดร้อยไร่ อำเภอ บางใหญ่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้า ไร่ อำเภอปากเกร็ด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่อำเภอบางบัวทองของผม และ ของสสนนท์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ไร่ และที่มากที่สุดคืออำเภอไทรน้อย ของผมกับสสนนท์ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ ไร่ นั่นหมายความว่าจังหวัดนนทบุรีเรามีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนอยู่ทั้งหมด ขอสไลด์ด้วยครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง คน เป็นหญิง เจ็ดพันสองร้อยหกสิบห้า คน เป็นชาย หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน ท่านคิดว่าปัญหาราคาข้าวตกต่ำครั้งนี้คนจังหวัดนนทบุรีจะเดือดร้อน สองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง คนเหรอ ไม่ใช่ครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง คนเขามีคู่สมรส เขามีลูก เขามีหลานเขามีครอบครัว ครอบครัวชาวนาไม่ใช่ครอบครัวเดี่ยว เป็นครอบครัวขยาย ครอบครัวหนึ่งมีไม่ต่ำกว่าห้า หก หรือถึงสิบคนนั่นหมายความว่าข้าวราคาตกต่ำในครั้งนี้ คนจังหวัดนนทบุรีที่เป็นชาวนาต้องเดือดร้อนอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนครับท่านประธาน ความเดือดร้อนครั้งนี้ มันเป็นครั้งที่ ชาวนาจังหวัดนนทบุรีไม่เคยพบ ไม่เคยเจอ หลายคนที่ผมได้เข้าพื้นที่ ขอสไลด์ถัดไปด้วยครับ นี่คือพื้นที่ในตำบลบางบัวทองตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทอง ตำบลไทรน้อยตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อย นี่คือพื้นที่ที่พี่น้องเกษตรกรชาวนา สองหมื่นกว่าคนที่มีปัญหา เรื่องราคาข้าวตกต่ำ เขาไม่เคยเจอในชีวิตการทำนา ชาวนาจังหวัดนนทบุรีถือว่าเป็นชาวนาที่เสียสละและมีอุดมการณ์ ไม่งั้นพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งแสนกว่าไร่มันจะกลายเป็นบ้านจัดสรรไปหมดแล้วครับ แต่พวกเขาทำลงคงไว้ ซึ่งมรดกของปู่ย่าตายายด้วยการทำนาไม่ตกเป็นทาสของนายทุน แต่ ถูกการดูแลจากรัฐบาลอย่างไร ทำไมเขาต้องมา รับเคราะห์กรรมอย่างนี้ ราคาข้าวตกต่ำไม่พอยังมีประกาศห้ามเผา บาปซ้ำกรรมสนองอะไรกับเขามากมายนักหนา ทำเป็นคุณพ่อรู้ดีทำเป็นคุณแม่รู้ดี เลี้ยงลูกด้วยการเฆี่ยนตี ไม่มีการแนะนำ มีแต่สั่งสอนห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นบอกเขาสิครับ ว่าการทำนาที่ดีต้องขุดตอซังยังไงมีเครื่องจักรเครื่องกลดูแลเขายังไง การที่จะขุดตอซังทำยังไงไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น การทำที่หมักทำยังไงไม่ให้น้ำเน่าเสียไปสู่ลำคลองคูคลองต่อไป ทำไมไม่บอกเขาล่ะครับ บอกกันได้สิครับว่าจะสนับสนุนส่งเสริมกันยังไงทำให้เกษตรกรชาวนาเขามีทางเลือก ทำให้เกษตรกรชาวนาเขามีทางเดิน คิดง่ายๆทำง่ายๆแค่สั่งห้ามแค่นั้นแล้วคิดว่าปัญหามันจะไม่เกิดหรอครับ มันยิ่งทับถมมันยิ่งกดทับ ความเป็นชาวนาที่ถูก กดทับมาตลอดทั้งชีวิต ต่อไปนี้ลูกหลานไม่มีหน้าไปบอกกับใคร ว่าฉันเป็นลูกชาวนา ผมถึงจะเป็นลูกชาวบ้านแต่ผมก็เป็นหลานชาวนาสิ่งที่นำเสนอได้ก็คือการลดต้นทุนและเพิ่มราคาข้าวเปลือกให้มากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นมันไม่มีอยู่จริงครับท่านประธาน ต่อให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะชาวนานนทบุรีความชื้นเต็มที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝากเรื่องนี้ไว้กับผู้มีอำนาจฝากเรื่องนี้ไว้กับผู้คนที่มีหน้าที่อย่าคิดว่าจะห้ามอย่างเดียวนะครับสนับสนุนส่งเสริมการเกษตรจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับขอบคุณครับ